สำหรับคลิปนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ มาเยี่ยมชมเรือนจำชั่วคราวนะครับ เขากลิ้งนะครับ เขาจะมีเนี่ยครับน่าสนใจมากฟาร์มแกะนะครับ เขากลิ้ง Sheep Farm นะครับ หรือว่าฟาร์มแกะเขากลิ้งนี่เองนะครับ ก็ข้างในเนี่ยครับจัดเป็นสวนสวยทีเดียวนะครับ มีมุมกาแฟสด มีมุมถ่ายรูป มีมุมที่ให้อาหารแกะด้วยนะครับ ที่สำคัญเข้าฟรีนะครับที่นี่ก็เลยถ่ายภาพบรรยากาศของฟาร์มแกะที่นี่มาให้ชมกันนะครับ เป็น ถ้าจะเรียกว่าเป็นสถานที่ราชการก็น่าจะได้นะครับ <laughs> เพราะว่าเขาเป็นสถานที่ราชการจริงๆครับ เป็นเรือนจำชั่วคราวเขากลิ้งนะครับ แต่ว่าบรรยากาศนี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเลยนะครับ ที่นี่เขาทำให้เป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมได้นะครับ มาดูผลิตภัณฑ์ที่ทั้งนักโทษได้ฝึกงานได้ทำได้สร้างขึ้นนะครับ ก็แล้วก็มาใช้ตกแต่งสถานที่เหล่านี้นะครับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านดิน หรือว่าตัวรูปปั้นต่างๆเนี่ยเป็นฝีมือของนักโทษชั้นดีที่เขามาช่วยงานที่นี่นะครับ มาทำก็สวยงามมากครับ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ แล้วที่สำคัญเปิดให้เข้าฟรีด้วยนะครับ อยู่ใกล้แก่งกระจานนี่เองนะครับ จังหวัดเพชรบุรีก็จุดนี้ก็จะเป็นมุมร้านกาแฟนะครับ เป็นกาแฟสดนะฮะ ก็ถ้าใครเหนื่อยๆก็มานั่งพักตรงนี้นะครับ แล้วก็สั่งอะไรเย็นๆมากินได้นะครับ เก้าอี้โต๊ะอะไรนี่ที่นี่เขาทำเองหมดเลยนะครับ แล้วก็อาคารนี้ก็ทำจาก อ่า ด้วยวัสดุแบบบ้านดินนะครับ นะครับ ตรงนี้จะเป็นคอกเลี้ยงแกะนะครับ ถ้าใครอยากให้อาหารแกะมาตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวพาเดินเข้าไปชมดีกว่าครับ จุดที่เขาให้อาหารแกะกันนะครับ นี่ครับ มีเด็กๆมาเล่นกับแกะด้วยครับ นี่แหละครับ แกะที่ฟาร์มเขากลิ้งนะครับ จะเห็นว่ามีแกะอยู่ด้านนอกด้วยนะครับ ที่เขาปล่อยแกะด้านนอกนี่จะเป็นแกะแบบแม่ลูกอ่อนนะฮะ เขาจะให้อยู่อย่างอิสระในทุ่งหญ้าสีเขียวนะครับ ส่วนแกะที่ไม่ได้เลี้ยงลูกก็อยู่ในคอกนี้นะครับ ถ้าจะให้อาหารแกะนะครับ ซื้อหญ้าตรงนี้ได้กำละยี่สิบบาทนะครับ นะครับ ลักษณะหญ้าที่ให้อาหารแกะนะครับ ส่วนแพะนี่ก็จะเดินอย่างอิสระกว่านะครับ อยู่ทั่วไปหมดเลยนะครับ นี่ครับ เป็นแพะ ก็แพะก็กินแบบเดียวกับแกะเลยนะครับ ก็ถ้าอยากจะให้อาหารแพะก็ได้นะครับ นี่ครับ ก็ซื้อมาแล้วก็มายื่นให้ตรงนี้ได้ ก็ที่นี่นี่ยังมีอีกหลายอย่างนะครับที่ เขากลิ้งนอกจากการเลี้ยงแกะแล้วนะครับ ก็ยังมี อ่า เนี่ยครับกระต่ายด้วย มาให้อาหารกระต่ายก็ได้นะครับ นี่เขามีฟาร์มกระต่ายอยู่เหมือนกัน ยังไม่หมดครับ มีอีกครับ แหมมาที่ ที่เดียวนี่ที่มีหลายอย่าง มีเลี้ยงม้าด้วยนะครับ แล้วก็ นักท่องเที่ยวสามารถนอกจากมาให้อาหารม้าแล้ว มาขี่ม้าถ่ายรูปก็ได้นะครับ ที่นี่เขามีบริการอยู่